สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่อง ป้าคำใสหลานปู่ปาริจิตนะคะ ก็ <coughs> ไปนึ่งข้าวก่อน นะคะ นึ่งข้าวซะก่อนนะคะ นึ่งข้าวแล้วก็ทำหลายอย่างควบนะคะ เพราะว่าป้าคำใสก็ ทำหลายอย่าง นึ่งข้าวก่อน ก็มาใส่แบบนี้ ก็ตั้งหวดข้าวแล้วนะคะ นี่ก็เดี๋ยว ก็นี่แหละเฝ้าหวดข้าวนะคะ เอฟ ซี ป้าคำใสจะไปทำอันนี้ก่อนแป๊บหนึ่ง ไปไหนเนาะนี่ ตัดอันนี้อีกก่อน ก็ ตั้งหวดข้าวไว้ก่อนนะคะ ตั้งหวดข้าวแล้วก็ไปทำอย่างอื่นต่อ แล้วป้าคำใสก็หันมาอ่า เสริมสวยด้วยนะคะ หัวงอกเต็มหมดแหละ ด้านข้างนี่แหละ ป้าคำใสก็จะทำเอาเอง มันจะได้ประหยัดรายจ่าย ตัดผมก็ไปรอคิวก็มันคนเยอะนะคะ ก็ไม่มีค่อยมีเวลา ก็ต้องรีบมาเฝ้าร้าน ป้าคำใสก็ประหยัดนะคะ ตัดเอาเองเลย จับ ตังไกรมาแล้วก็ เอากระจกใหญ่ตั้งไว้ ตั้งไว้แล้ว ป้าคำใสก็กระจกอ่าเล็กๆนะก็จับแล้วก็ ข้างหนึ่งก็ ข้างขวานี้ก็จะจับตังไกร สับนะคะ ป้าคำใสก็ทำเอาเอง ย้อมผมนี่ว่าจะย้อมเอาเอง ถึงประหยัด ซื้อมาเองทำเอาเองค่ะ เมื่อวานนี้ว่าจะซักผ้ายังไม่ซัก เดี๋ยวจะซักเครื่องวันนี้ เสื้อตัวเดียวนี้ยังไม่ได้ซักเลย สองวันแล้ว ที่เอาไว้ งานมันเยอะ นึ่งข้าวเสร็จก็จะอุ่นแกงหน่อไม้ก็จะไปวัดก่อน วันนี้ก็จะไปวัด <coughs> ท้องฟ้าก็จะสว่างแล้วนะคะ แต่มันมี อ่า ท้องฟ้าอันนี้ด้วย มันมีสีเทาด้วยนะคะ สีครามนะคะ ท้องฟ้าสีคราม นี่ค่ะ มันเป็นท้องฟ้าสีครามแล้วก็สีขาวด้วยนะคะ ก็คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตาม อย่าลืมเสื้อองค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะคะ เสื้อคอกลมมีทุกสีนะคะ สามร้อย อ่า สาม สามห้าศูนย์นะคะ สามห้าศูนย์นะคะ แล้วก็เสื้อคอปก อ่า สี่เก้าเก้า พร้อมส่ง เสื้อคอปกแขนยาว ห้าเก้าเก้า พร้อมส่งฝากด้วยนะคะ สู่อ้อมอกอ้อมใจ เอฟ ซี ค่ะ ขอบคุณค่ะ